บริสุทธิ์ก่อนว่าคุณทำอะไรกันไว้
ค่ะ
อย่าใช้สิทธิของตัวเองไปอยู่สิทธิของคนอื่น ต้องยอมรับก่อนนะครับ
อืม อืม
ดีที่สุด
แหมก็พูดยากนะฮะพี่กบบางทีเนี่ย
พูดยากครับพูดยากครับใช่
เซ็นไม่เหมือนกันเลย
ครับใช่
ไอเคสที่ว่าหมอดูทักแล้วเปลี่ยนเซ็นใหม่หรือรวยขึ้นแล้วเปลี่ยนเซ็นใหม่อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
นะฮะแต่บางคนเนี่ยก็ตั้งใจที่จะทำอย่างนั้นเลยนะครับโอเค SMS นึงนะครับธนาคารไม่ยอมให้รับตังค์เพราะคุณพ่อลายเซ็นไม่เหมือน
คือถ้า
10 ปีที่แล้ว
คุณพ่อลายเซ็นไม่เหมือนต้องถามว่าอย่างนี้คุณพ่อคุณไปทำอะไร
ฮะ ฮะ
คุณพ่อก็ต้อง คุณก็ต้องพาคุณพ่อไปที่แบงค์
ฮะ
นะครับเพื่อที่จะให้แบงค์เห็นว่าคุณพ่อโอเคถ้าเคสอย่างนี้นะคุณบอล
ครับผม
คุณพ่อไปเปิดบัญชีไว้กับแบงค์นะครับ
ฮะ
ด้านหลังสมุด
ฮะ
บัญชีออมทรัพย์หรือ saving อะไรต่างๆมันก็จะมีตัวอย่างลายมือชื่อของคุณพ่อตามที่เจ้าของ
ครับ ฮะ
SMS ถามมา
ครับ
วันนี้คุณพ่ออาจจะไม่สะดวกไปธนาคารไปแบงก์
ฮะ
จึงไปเอาใบสลิปใบเบิกมาให้คุณลูกไปเบิกแทน
มอบอำนาจ ฮะ ฮะให้ลูกไป ฮะ
นะครับธนาคารไม่ให้ เนื่องจากลายเซ็นของคุณพ่อที่ให้ไว้กับแบงก์
ทางแบงค์10 ปีแล้วเนี่ย
กับที่ในสมุดมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
นะครับ ถ้าดีที่สุดก็คือตัดปัญหาที่จะไม่ให้เกิดข้อพิพาท
ฮะ
ก็ต้องยอมทนพาคุณพ่อไปนิดนึง
อืม
นะครับพาคุณพ่อไปที่แบงค์
อืม
นั้นๆหรือถ้าคุณพ่ออาจจะ
อยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยฮะ
พิการ ไม่ได้เลยคุณบอล
ไม่ได้เลยฮะ
ถ้าคุณพ่ออาจจะพิการอัมพาตไม่สามารถที่จะไปแบงค์ได้ตรงๆนะครับ
ฮะ ครับ
ไปรบกวนไปวานเจ้าหน้าที่ของธนาคารเนี่ย
ฮะ
ไปบอกเลยว่าคุณพ่อเนี่ย ล้มป่วยไม่สบายเป็นอัมพาตอยู่โรงพยาบาลอยู่บ้านมาไม่ได้เนี่ยนะครับ
ฮะ
แต่ต้องการใช้เงินก้อนเนี้ยที่อยู่ในบัญชีเนี่ย
ฮะ
ใช้รักษาตัวคุณพ่อ
ฮะ
ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปบริการนอกสถานที่หน่อยได้ไหม
ซึ่งเขาทำใช่ไหมฮะ
เขาทำครับเขาไปครับเขาไปครับไปที่โรงพยาบาลก็ได้ไปที่บ้านก็ได้ที่คุณพ่ออยู่นะครับ
ทำนะฮะ อืม อืม อืม
ทำไมล่ะเวลาเราไปเป็นลูกค้าธนาคารเราเดินไปได้
อืม
เจ้าหน้าที่ธนาคารนี่อ้ามือรับเลย แต่พอปัญหาลูกบ้านปัญหาลูกค้าธนาคารเนี่ยมีปัญหาหน่อยไปรบกวนหน่อยนึงเข้ามาให้ครับคุณบอย
ฮะ ฮะ
ท่านผู้ชมที่ส่ง SMS มานะครับ
ครับ
ไปบอกเจ้าหน้าที่ธนาคารได้ว่ารบกวนให้เจ้าหน้าที่เนี่ย ไปหาคุณพ่อคุณที่บ้านได้เลยหรือคุณพ่อคุณจะอยู่ที่โรงพยาบาลไปได้เลยฮะแล้วก็ให้คุณพ่อเนี่ยเซ็นต่อหน้าเขานะครับ
อืม อืม
เซ็นต่อหน้าเจ้าหน้าที่ของธนาคารน่ะเขาก็ให้ครับ
อืม ถ้าคุยไม่รู้เรื่องผู้จัดการแบงค์
ใช่ครับ
ไม่งั้นก็เหนือ
ใช่ครับใช่ครับทำไปตามขั้นตอนครับครับสูตรผมนะครับ
ผู้จัดการแบงค์นะสูตรพี่กบนะสูงขึ้นไปนะ สูตรพี่กบนะ
คุยกับเด็กๆไม่รู้เรื่องขึ้นไปเป็นขั้นตอน
ฮะ
step step step
ฮะ
นะครับเดี๋ยวมันได้เรื่องเอง นะครับ
<laughs> ผมเห็นพี่กบทำหลายในหลายๆเคส work ทุกครั้งเลยนะ
ครับ ครับ ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้เอาสไตล์ผมเลยคุณบอลคุยกับเด็กไม่รู้เรื่องขอผู้ใหญ่ขอผู้ใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ
ฮะ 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 อ้าวมาอีกสรุปข่าวอีกสรุปหนึ่งเดี๋ยวเบรกจากเรื่องลายเซ็นไปก่อนนิดนึงนะฮะ
ครับ แต่ในระหว่างนี้ก็โทรมาได้ถามมาได้ครับ
ครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์
ครับ
029423319 นะครับหรือจะส่งเป็น
ครับ
SMS นะครับ 4535885 นะครับ
ครับ
เอาละครับ เป็นอีกข่าวหนึ่งนะแต่ก่อนเข้าข่าวนี้ผมขอให้พี่กบฟังเพลงนี้ก่อนว่า
ครับ
ได้ยินเพลงนี้เรานึกถึงอะไร นะฮะ
ความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
เอาละครับเอา ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน <laughs> เพลงนี้นึกฟังแล้วนึกถึงอาจารย์สมัย
คุณครู
ฮะคุณครูสมัยผมเด็กๆนะฮะ
ครับ แต่
ซึ่ง
คุณบอลเชื่อไหมครับว่า
ครับ
คำว่าอาจารย์กับคำว่าคุณครูเนี่ย
ต่างกันไหมครับพี่กบ
ชื่อไหนขลังกว่า ผมเรียนถามคุณบอลเลย
ผมความรู้สึกผมนะครู
ครับต้องบอกว่าครูขลังกว่า
ฮะ
นะครับ แต่
รู้สึกใกล้ตัวกว่า
ส่วนใหญ่ที่เราเรียกขานกันนะคำว่าครูหรือคุณครูเนี่ยก็เป็นคุณครูที่สอนในระดับชั้นอนุบาลจนถึงประถมหรือมัธยม
ฮะ ครับ
แต่ถ้าเป็นอาจารย์ก็คือในระดับอุดมศึกษา
ครับ
แต่ถ้า ผมมองนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นระดับอนุบาลประถมอุดมศึกษา
ฮะ ครับ
คนที่อบรมบ่มนิสัยหรือให้ความรู้กับเราก็คือครู
ครับ
คำว่าครูเนี่ยมันจะกินใจ
กินใจกว่านะฮะ
ครับครับใช่ครับ
แต่อย่างนี้ครับผม
ครับ
มีข่าวครับพี่กบ ครูโหดครับผม
ครับ
โขกหัวตีเข่าฟันศอกนักเรียนอายุ9
ครับ
ขวบครับ
โอ้โหที่ไหนคุณบอลช่างโหดร้ายเหลือเกิน
ที่ อำเภอพนัสนิคมจังหวัดลพบุรี
ลพบุรีอ๋อเส้นทางที่จะไปเพชรบูรณ์ครับ
ครับผม ครับเด็ก9 ขวบเนี่ยง่ายๆคือพ่อแม่ไปดำเนินคดีกับนายนครบุญเพิ่มนะครับอายุ 56 ปีอาจารย์สอนวิชาวิทยาศาสตร์นะฮะ
ครับ ครับ
โรงเรียนวัดหนองตามิ่งอำเภอพนัสนิคมจังหวัดลพบุรีนะฮะ
ครับเป็นไงคุณบอล
ว่า โดนลูกเนี่ยกลับบ้านมามีแผลตึมเลยโขกหัวตีเข่าฟันศอกนะฮะเพื่อนๆในห้องบอกว่า
ครับ ครับ ครับ
ตกใจมากเพื่อนๆก็เด็กป
ครับ
.4 นะฮะ
ครับ
ก็คือ ให้การบ้านไป100 ข้อแต่ทำแค่79
100 ข้อทำ79 ข้อครับ
ทำ ไม่ได้ทำได้แค่79ทำเสร็จเพียงแค่79 ข้อ
อ๋อครับครับยังไม่เสร็จบางส่วน
ทางครับผม
ครับ
ก็เลยกลับมาเห็นแผลปุ๊บเลยไปฟ้องกับผู้อำนวยการโรงเรียนผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่า
ครับ อืม
ตอนนี้อาจารย์คนนี้ทำ early retire ไว้เดี๋ยวก็จะออกแล้วตอนนี้ไล่ออกไปก็หา
ครับ ครับ
อาจารย์มาแทนไม่ได้
ครับ
ผมถามทางด้านกฎหมายเลยครับพี่กบใน คดีอย่างนี้ฮะบทลงโทษเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณยังไงหากสมมติว่า
ครับ คืออย่างนี้ครับครับคุณครับโอเคเป็นยังไงต่อจะถาม
ครับ หากสมมติว่าอาจารย์เนี่ยโดนดำเนินคดีเต็มๆเลยเนี่ยพ่อแม่ไม่ยอม
คืออย่างนี้คุณบอล การทำร้ายเด็กนักเรียนที่อยู่ภายใต้การควบคุมของคุณครูนะครับคุณครูณเวลานั้นถือว่าเป็นผู้ปกครองนะครับ
ครับ ครับ
และการที่จะไปตีเข่าฟันศอกเขา คุณบอลถ้าไปตีเข่าฟันศอกไปทุบหัวเขาด้วยหรือเปล่าฮะ
ครับผม
ทุบหัวเขาด้วยแล้วถ้าเขาเด็กพิการนะฮะนั่นคือทำร้ายร่างกายจนเขาเกิด
ฮะ
อาการจนสาหัส
ละเอียดเลยนะครับพี่กบขอแป๊บนะฮะ
นะครับ เชิญครับคุณบอล
เกิดความไม่พอใจครับ
ครับ
จับศีรษะโขกกับโต๊ะอย่างแรง
ครับ
พร้อมกับฟันศอกแล้วก็ตีเข่า
ฟันศอกที่ไหนคุณบอล
น่าจะที่หัวครับเพราะผมเห็นแผลที่หัวในข่าวนะฮะ
ครับแล้วตีเขาที่ไหนฮะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ
โอเค
ครับ
คุณบอลนี่คือ คุณครูกระทำต่อเด็กนักเรียนอายุ9ขวบหรือ9ปี
ครับ
กระทำในส่วนที่เป็นอวัยวะร่างกายที่สำคัญของเด็กนักเรียนค่อนข้างเยอะเช่น
ฮะ ฮะ
เอาศีรษะโขกกับโต๊ะ
ครับ
นี่มุ่งหวังนะฮะ
ฮะ
ใจอาจจะไม่มุ่งหวังแต่จิตสำนึกของครูที่เอาศีรษะเด็ก9ขวบโขกต่อโต๊ะเนี่ย
ฮะ ฮะ
อาจจะคาดคิดคาดหวังได้ว่าถ้าโขกกับโต๊ะแล้วเนี่ยอาจจะทำให้กระทบกระเทือนต่อสมอง
อืม ฮะ
เด็กอาจจะ พิการทางด้านสมอง
ฮะ
หรือเด็กอาจจะมีเลือดคั่งในสมองอาจจะถึงตายได้
ครับ ฮะ
นะครับ โทษนี่เท่ากับว่าเป็นการพยายามฆ่าเลยนะคุณบอล
ใช่ไหมครับพี่กบ
พยายามฆ่าเลยนะครับ
ผมถามหน่อยครับพี่กบคดีอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเยอะมากนะฮะแต่ว่าในความเป็นสังคมไทยนะพี่กบ
ครับ ครับ ครับ
พ่อแม่บางทีจะคิดว่าโอ้อาจารย์รักลูกเราเลยทำอย่างนั้นเนี่ย
ครับ
ไม่กล้าไปฟ้องไม่กล้าไปแจ้งความหรือว่ากลัวว่าเดี๋ยวเด็กจะมีปมด้อยมาอยู่ในห้องนั้นต่อไปเนี่ยผมถามนะครับพ่อแม่ที่เจอในเคสอย่างเงี้ยลูกโดนทำร้ายมาอย่างเงี้ย
ครับ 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 ถ้าคุณพ่อคุณแม่เจอคุณลูกกระทำร่างกายกระทำต่อร่างกายอย่างนี้อย่าไปคิดนะครับว่าลูกคุณจะอยู่สงบสุข
ครับ ใช่ไหมครับ
คุณมีลูกขึ้นมาได้คุณต้องปกป้องรักษาสิทธิของลูกของคุณ
ฮะ
นะครับ อย่าไปคิดว่าถ้าจะไปร้องทุกข์อะไรต่างๆนะครับแล้วจะเป็นปมด้อยต่อเด็กอย่าคิดครับ
ครับ ฮะ
เป็นผมนะครับผมดำเนินคดีถึงที่สุด
ฮะ ใช่ไหมครับ
นะครับ
ผมเห็นด้วยครับเพราะว่า
ไม่ได้ครับไม่ได้คุณบอล
แหมถ้าตีก้นแบบสมัยก่อนนะพี่กบผมก็ไม่ว่าอะไรยังพอไหวนะแต่ว่าโขกหัวตีเข่าฟันศอก
ครับก็ยังพอไหวครับ ครับ ครับไม่ได้
นะฮะ ซึ่ง
แล้วคุณครูผอ.หรืออะไรที่บอกว่าเขาขอ early แล้ว
ฮะ
อย่าพูดอย่างนี้
ไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะ เกี่ยวไหมครับ
ไม่เกี่ยวครับคุณบอลอย่าพูดอย่างนี้
early แล้วจะออกยังไงก็จะออก
นี่ ไม่มีความรับผิดชอบในฐานะที่เป็นผอ.หรือเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนเลยนะ
แล้วขอไปถอนแจ้งความด้วยนะฮะผอเนี่ย
ไม่ได้ครับ ถ้าพูดอย่างนี้นะครับผมบอกตรงๆนะครับขอโทษ
ฮะ ครับ ฮะ
การเป็นครูใหญ่หรือเป็นผอ.นั่นคือเป็นผู้บริหารของโรงเรียนนั้นๆ
ครับ
ถ้าพูดอย่างนี้ไม่มีความรับผิดชอบต่อหน่วยงานของคุณเลย
อย่างนี้สูงกว่าครูใหญ่นี่อะไรนะฮะ
ผอ.
ผอแล้ว
คือแล้วแต่ว่าจะเรียกว่าเป็นครูใหญ่หรือผอ.
สมมุติผอคุยไม่รู้เรื่องไปไหนต่อฮะ
ไปสพฐ.
สพทแปลว่า
สำนักงานพื้นที่เขต
อืม
สำนักงานการศึกษาพื้นที่เขต
การศึกษาพื้นที่เขตเลย
ปัจจุบันครับใช่
อืม
เขาเรียกว่าง่ายๆว่าสพฐ.
ฮะ
นะครับไปร้องเลยครับ
นะ ครับผม
ไปร้องเลย
มี SMS นะฮะแหมขอบคุณรายการมากสบายสบายใจขึ้นเยอะเลย
ครับก็รายการนี้ก็ขอบคุณมากครับแล้วก็ผมก็บอกแล้วว่ารายการนี้เป็นรายการที่ทางสถานีเป็นการตอบแทนสังคม
เราก็ขอบคุณนะฮะ อืม ครับ ครับผมจัดทำมาเพื่อให้ประชาชน
นะครับ คุณบอลผมมีนิดนึงก่อนจะหมดเวลา
ครับผม อืม
เมื่อวันที่ 11 พฤษภา 11 พฤษภา
ครับผม
54 นี้ครับคุณบอล
ครับผม
ผมถามคุณบอลว่าคุณบอลเริ่มทำบัตรประชาชนตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ขอเวลา2 นาทีนิดเดียว
26 ปีครับ
ไม่ใช่ คุณบอลเริ่มทำบัตรประชาชนตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ต
ถ้าคนไทย้
องทำใช่ไหมฮะ 15 ปีครับ
ต้องทำ 15 ปี
ฮะ
ปัจจุบันได้มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงกฎหมายแล้วคุณบอลรู้ไหมว่า
ผมได้ยินมาเหมือนกันจริงหรือเปล่า
จริงครับ ได้มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงกฎหมายแล้วนะครับและก็ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่
ฮะ
11 พฤษภาคม 2554 ให้มีผลนับถัดไปอีก
ฮะ
60 วัน
ครับ
ว่า บุคคลที่มีสัญชาติไทย
ครับ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คุณบอลรู้ไหม
เกิดต่ำกว่า10ป่ะฮะ
7 ขวบ 7 ปีบริบูรณ์
7 ขวบ โอ้โห
ต้ องไปร้องขอทำบัตรประชาชน
แล้วโอเคข้อดียังไงฮะข้อดีสั้นๆลงทะเบียนไว้เลย
ครับ ข้อดีก็คือเป็นการที่จะบ่งบอกได้ว่าลงทะเบียนไว้เลยครับใช่
เด็กหายอะไรก็ง่ายขึ้น
ครับครับใช่ครับใช่
ต้องอุ้มลูกไปถ่ายรูปเลย
ครับใช่ 7 ขวบต้องทำแต่ก็จะมีผลดีอย่างว่า
ค่ะ
คุณบอลบัตรประชาชนคุณบอลทำ1 ครั้งวาระมีกี่ปี
5 ปีได้ไหมฮะ
เดิมเนี่ยบัตรประชาชนทำ1 ครั้งมีวาระ6 ปี
6 ปีนะฮะ
ต้องไปเปลี่ยนบัตรใหม่ปัจจุบันแก้ไขเป็น8 ปี
8 ปีโอ้ให้ยังชั่วหน่อย
ครับ ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวลืม
ครับ ครับ
แน่
นะครับเดี๋ยวถ้าว่า
นะฮะ อืม
ท่านผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่ที่เคลือบแคลงสงสัยในเรื่องของการทำบัตรประชาชน
อืม ครับ
นะครับของคุณลูกที่อายุ7
ฮะ
ขวบ
อืม
หลังรายการโทรสอบถามได้เพราะกฎหมายจะเริ่มบังคับใช้ประมาณวันที่
ครับ
มิถุนายนกรกฎาคมประมาณวันที่ 10 กรกฎาคมก็บังคับใช้แล้วครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมทางบ้านครับท่านผู้ชมที่มีคำถามนอกเหนือจากรายการนี้นะครับผมสามารถติดต่อส่วนตัวไปยังทนายพี่กบได้เลยนะครับผมที่เบอร์อะไรนะครับ
นะ ครับ ที่เบอร์ 0817356070 ครับคุณบอล
ครับหวังว่าวันนี้เราได้ตอบคำถามและช่วยเหลือสังคมนะฮะเพียงพอนะครับทางบ้านมีต้องการจะลงโฆษณานะฮะในการเลือกตั้งนะฮะสามารถติดต่อ
ครับ ครับติดต่อสถานีโดยตรงนะครับ
สถานีโดยตรงได้เลยนะฮะ
นะครับ
วันนี้ผมอนุรักษ์กชปนันท์รัตนัยจตุพลบุญรัตนไมตรีครับผม
ครับ นิดเดียวคุณบอล ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ฮะ ครับ
อายุตั้งแต่ครบ18 ปี
ครับ
เชิญชวนไปเลือกตั้งวันที่3 กรกฎาคม
ครับ
เลือกพรรคเลือกคนไหนก็ได้ที่ท่านชอบ
ครับ
นะครับ
ให้เงินไม่เป็นไรแต่ไม่ต้องเลือกเขา
ให้กับไม่ไรรับไว้ไม่เลือกเขา
ไม่ต้องเลือกเขานะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม
นะครับ นะครับผมครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
และนี่คือสิ่งที่พิสูจน์